วัดท่าหลวง พระอารามหลวง สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2388 ภายในพระอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยเชียงแสน มีอายุประมาณ 900 ปี วัดโพธิ์ประทับช้าง เป็นที่ประสูติของพระเจ้าเสือ สร้างขึ้นในช่วงปี พ.ศ. 2242 ถึง 2244 ภายในเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น สมัยกรุงศรีอยุธยา อายุมากกว่า 300 ปี วัดท้ายน้ำ วัดเก่าหลวงพ่อเงิน อดีตเจ้าอาวาส เคยจำพรรษาอยู่ถึง 35 ปี สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2419 ภายในเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเงิน องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย สาธุ สาธุ สาธุครับ